ส่วนตอนนี้มาดูข่าวของแฟนดิฉันค่ะ
พี่ปอเหรอ
ขอเปลี่ยนเป็นเสียงสองนิดนึง คิมซอนโฮ สุดหล่อของดิฉันเอง
คุณมีอะไรเป็นรูปเขาอยู่ในบ้านนะมีแบบเป็นแบบ
ไม่อยากจะเปิดให้ดู
อะไรอะ คุณใช้ background เป็นรูปเขาเหรอ
ใช่
ปิดเถอะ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 ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม
เป็นคิมซอนโฮพอเถอะมาดูความดีของพวกคุณเขากันค่ะ อดทำเสียงสองไม่ได้ มีรายงานข่าวจากทางสำนักข่าวนะคะ มุนฮวาอิลโบนะคะบอกว่านักแสดงหนุ่มคิมซอนโฮได้บริจาคเงินเป็นจำนวนทั้งสิ้น 50 ล้านวอนนะคะ หรือประมาณ 1,350,000 บาทให้กับทางมูลนิธิช่วยเหลือเด็กป่วยด้วยโรคลูคีเมียแห่งเกาหลีใต้ โดยคิมซอนโฮได้บริจาคเงินจำนวนนี้มาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว แต่ทางคิมซอนโฮ กำชับคนใกล้ชิดค่ะไม่ให้บอกให้ใครรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องบริจาคเงินนี้เพราะต้องการบริจาคเงินแบบเงียบๆโดยไม่ต้องการตกเป็นข่าวค่ะ แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าทางคิมซอนโฮมักจะบริจาคเงินให้กับทางมูลนิธิช่วยเหลือเด็กป่วยด้วยโรคลูคีเมียแห่งเกาหลีใต้อยู่บ่อยๆค่ะโดยในเดือนมกราคมปีที่แล้วคิมซอนโฮก็เคยบริจาคเงินให้กับทางมูลนิธินี้มาแล้วเป็นจำนวนถึง100 ล้านวอนหรือประมาณ 2,700,000 บาท และถึงแม้ว่าจะตกเป็นข่าวเช้าเกี่ยวกับอดีตแฟนสาวของเขาที่ทำแท้งไปเมื่อปีที่แล้วก่อนที่จะมีการเปิดเผยความจริงที่ทำให้คดีพลิกแบบสุดๆว่าคิมซอนโฮไม่ได้เป็นฝ่ายผิดเพราะฝ่ายหญิงทั้งกุเรื่องขึ้นมาและบอกความจริงไม่ครบโดยตัวคิมซอนโฮเองก็ยังคงบริจาคเงินให้กับทางมูลนิธิการกุศลอยู่ด้วยโดยจำนวนที่มากบ้างน้อยบ้างโดยที่ไม่ได้บอกใคร ทาง Salt Entertainment ต้นสังกัดของคิมซอนโฮไม่ได้เผยข่าวการทำบุญช่วยเหลือสังคมของคิมซอนโฮเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะมองว่าพระเอกหนุ่มต้องการช่วยเหลือสังคมแบบเป็นส่วนตัว ส่วนในตอนนี้คิมซอนโฮกำลังอยู่ในระหว่างการเข้าฉากถ่ายทำหนังเรื่อง Sad Tropics ค่ะโดยล่าสุดมีข่าวว่าเจ้าของร้านต๊อกบกกีที่เกาะเจจูซึ่งใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่องนี้เผยว่าคิมซอนโฮเป็นคนดังที่ถ่อมตัวและมีจิตใจที่ดีมากที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เขาเคยพบเจอและพูดคุยด้วย
โอเคไหม
หล่อทั้งใจบุญพอแล้วเอาข่าวคนอื่นต่อเถอะ <laughs> เดี๋ยวเวลาหมด